ເປີດຄລິບນິວ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງປີໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຮົາສອງຄົນຊິໄປໃສນິວ?
ໄປຕະຫຼາດບ້ານໂຄກ.
ໄປຕະຫຼາດເນາະພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດບ້ານໂຄກ ຊິໄປຫາຊື້ແນວກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ອູ້ ມື້ວານນີ້ຝົນຕົກແຮງໆ ພີ່ນ້ອງ ເຮັດໃຫ້ທາງຢູ່ບ້ານເປື້ອນອີ່ຫຼີ.
ເຫັດໜໍ່ໄມ້ກໍຊິອອກ ເຫັດບໍ່
ເຫັດໜໍ່ໄມ້ກໍຊິອອກເນາະນິວເນາະ. ປີນີ້ຫາຊິໄດ້ຊວນນ້ອງນິວໄດ້ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ເປັນໝູ່ພີ່ນ້ອງ.
ຕ້ອງຫາ ໄປເອົາໃຫ້ຂ້ອຍ ຢາກໄປສົ່ງຂ້ອຍ.
ອີຫຍັງ?
ເອົາໜໍ່ໄມ້
ຈັກແມ່ນເວົ້າອີຫຍັງ. ໂອ້ ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ແລ້ວກໍໄປສົ່ງເພິ່ນຢູ່ກຸງເທບຫາແມ່ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ປາດໂທ້
ແລ້ວກໍເອົາໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກໍໃຫ້ອີແມ່ຈ້ອຍ ອີແມ່ຈ້ອຍເດີ ຢູ່ໄທອະ ມັນບໍ່ມີຫຍັງແຊບ.
ໂອ້ ປາດ ແມ່ໂຕຊິໃຫ້ເຮົາໄປສົ່ງບໍ່ນີ້?
ເອີ.
ອັນດີບໍ່ນິວ?
ແມ່ແລ້ວ ແມ່ຂ້ອຍບອກວ່ານັດມາໂລດ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ແລ້ວໂທມາເມື່ອຄືນນີ້.
ໂອ້ ເອີ ແມ່ນແຫຼະ ຄັນແມ່ໂຕໃຫ້ໄປສົ່ງ ເຮົາກໍຊິໄປສົ່ງເດີຢູ່ໄທ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ເປີດຄລິບມຸມມືດ <laughs> ລືມໄປວ່າຕາເວັນຂຶ້ນທາງນີ້ ທາງນີ້ມັນຊິແຈ້ງກວ່າ. ຫຳ ຢ່າຈັບໜ້າຈໍເດີລະ ໂຕຖ່າຍໄປໂລດ ເອົາ ຖ່າຍ ຢ່າເຮັດ ອັນນີ້ກ້ອງຫຼຸດມືໄດ້ ຈັບດີໆ ເອີ ຈັບດີໆ ຈັບເອື້ອຍ ແລ້ວກໍຈັບກ້ອງເດີ ຈັບດີໆ. ເອີ ຖ່າຍໃຫ້ມັນເຫັນສະພານ. ໂອ້ ສະພານກະໄດ້. ອອກໂຕແລກເນາະດຽວ. ເອີ ຖ່າຍດີໆ ເດີ ໃຫ້ມັນເຫັນ ຖືກ້ອງໃຫ້ມັນເຫັນນະ ເຫັນຫຍັງນະ? ເຫັນສະພານທາງໜ້າພຸ້ນ. ເຫັນຕົວເອງ ເຫັນຫຍັງກໍໄດ້. ຈັບເດີ ຈັບດີໆເດີ ຊິຂຶ້ນນະ.
ຖ່າຍເດີ.
ເອີ ຖ່າຍດີໆເດີ.
ຖ້າເຂົາໄປຖ່າຍ
ນີ້ເດ້ ທາງນີ້ແຫຼະ. ເອົາເບິ່ງເອື້ອຍຊິຖ່າຍ.
ตลาดบ้านโคก
เขาแปลอยู่คู
ฮะ
เสือเขาแปลอยู่คู
แม่นแล้วปะพี่น้อง ฮอดตลาดแหละ ตลาดหม่องนี้เป็นตลาดโรงเรียนเก่าปีใหม่ จอดรถไว้ไสล่ะ บาดนี้อันนี้ถือกล่องครับ
ก็รอออก จับเลยแล้วก็ว่าบอก
จอดพี่ซ้ำจังบ่ขับ จังบ่ตันคนอื่น ถ่ายเบิ่งถ่ายมันเห็นเอื้อย ปะ พี่น้องเดี๋ยวเราไปย่างเลาะตลาด แล้วก็มื้อนี้เนาะพี่น้องมีซาเลนก็คือสาวนกน้อยส่งเงินมาเนาะพี่น้อง500 บาท สาวนกน้อยบอกว่าให้ฝากปีใหม่ซื้อของมื้อให้แม่เนาะ500 บาทถ้าเป็นเงินกีบก็ประมาณสัก 300,000 กีบพี่น้อง โอ้ย เงินสาวนกน้อยอยู่ไสละบาทนี่ จักสิซื้ออีหยังพี่น้องสาวนกน้อยบอกว่าซื้อของกิน เดี๋ยวเราไปทำภารกิจให้หมู่เราก่อนเนาะพี่น้องก็คือ ใส่ละเงินสาวนกน้อย ก็คือไปหาหล่อซื้อของกินให้สาวนกน้อยนำแล้วก็ซื้อของกินเมื่อเฮือนนำพี่น้องเฮือนก็บ่มีแนวกิน นี่เงินสาวนกน้อยฝากมาเนาะพี่น้อง500 บาท ปะนิวมาทางนี้ก็ได้
ไปซื้ออันปั่นแป้งมันถูก
หอมอันนี้หมากใหม่ อู้หมากของโปรดเอื้อยนิวเอ้ยหมากนัด มาสิเบียซื้อก็
ขายเนี่ยนี่โปรโมทให้แน่
โปรโมทให้เด้อนี่เด้อพี่น้องผักเนาะ พริกโลละอ้าย
พริกโล25
25เนาะ ไปขายมันๆ
ช่องไหนช่องไหนหน่อยบ่
ช่องน้องปีใหม่สาวลาวใต้ <laughs> ปลาอู้สัตว์ตัวใหญ่พี่น้อง
เอาลงมือใด
เอาลงมืออื่น
เข้าไปเบิ่ง
โดย
เป้งเป้งเป้ง
โอ้ยามนี้มีแม่เป้งเนาะ
มาคือปะได
คอยบ่ มาแต่ไทยบ่โดนโดนเติบแล้วฮู้จักข่อยบ่นี่
จักอยู่
อ๋อโดยเข้าใจเด้อ
กองละ10สามกอง
อู้ข้าวปุ้นพี่น้องเอาข้าวปุ้นโลนึงไอ้
ได้ขอบคุณโลนึงได้
โลเท่าไหร่นี่
13
13น่ะเนาะ ซื้อข้าวปุ้นพี่น้องไปเฮ็ดพันธุ์ข้าวปุ้นกินมื้อแลง ตลาดก็คนก็คืออยากสิเหงาๆหรือว่าเรามาสวยบ่พี่น้อง
มาสวย
อ้าวมาสวยจนคนเริ่มเบิดแล้วพี่น้อง
แม่น เจ้ามาสวย
เดี๋ยวข้อยฝากไว้นี่ก่อนเด้อ จักหน่อยจั่งสิย่างมาเอา
เนาะ อ่า
จ้ะ ใจคือกัน พี่น้อง
เสียงใส่เลยนะ
มาสวย
มาสวยเว้ยบ่ดิ
จนตลาดเพิ่นสิเลิกบ่ล่ะ อ๋อ เสื้อผ้าอิหยังก็มีหลายแล้วพี่น้องทางนั้นเพิ่นขายเสื้อผ้า เสื้อผ้าเด็กน้อยเสื้อผ้าผู้ใหญ่ เสื้อผ้ามีแต่โตงามๆเนาะ พี่น้องเอ้ย
ไก่มันก็อยากคนเนาะ เอ๊ะดอกสีอยู่ไหนบ่ มันอยากขายไปจ้า
ทางนี้มี โอ้มีฮอดทุเรียนพี่น้อง มีฮอดทุเรียนโอ้ ผักอิหยังก็ได้เลยพี่น้อง ทุเรียนหมอนทองโลนึงเท่าใดเดะ โลนึงเท่าไหร่
140,000
140,000พี่น้อง
สนี่110,000
สนี่โลนึง110,000
ตามมาโลดตามมาโลด
เอาปลาโลเท่าไหร่
55
เอาโลนึง
เอาซื้อมื้อนั้นคือว่า60ซื้ออยู่เฮือนเพิ่นมื้อน่ะ
ขายจ้ะ
ขายหาน่ะ
ไก่โลบ่จัก
ขายเอากำไร
60
บ่นาโลนึงพอดีก็บักขึ้นโล60บักปกติคือซื้อ55
210,000ตัวนั้น
พี่น้องหน่อไม้
งามบ่ได้
แถมยังบ่จะมี
มีแนวแถม
เอาตัวนี้บ่ได้บ่เนี่ย
ได้คือกัน
หลายกว่าเลย
ใส่บ่นี้เลยเนาะ
ดีกว่าเลย
เอ้ยจานหนึงเท่าไหร่นี่
จานละ10
ตัวปอกแล้ว
ตัวปอกแล้ว15
โอ้
ตัวปอกตัวปอก15
อืม
ใส่หลายกว่าไว้
ผักกระเจียวนี่เท่าไหร่นี่
เจียว15ล่ะ
ดอกกระเจียว15,000
เจียวขาวแคบ
หาเองบ่นี่เอื้อย
หาเองอยู่ทั้งคู่
โอ้แถวใดวะหาแถวใด
คู่วันใหม่
ผู้อันใหม่
ได
ถุงหนึ่ง 15,000พี่น้อง
้
โอ้ยอยากไปเก็บเด้บ่เคยเก็บดอกกระเจียวจักเทื่อเอาถุงหนึ่ง
ใจขอบใจเอา
หน่อไม้อิหยังนี่เอื้อย
เอาไม่โจดเอาไม่เพกแน่เอาไม่ไพ่ใหม่
หน่อไม้ โอ้หน่อไม้โจกหน่อไม้เพชรงามอยู่ได้พี่น้อง
บนโต๊ะบนปง
ฝนตกป่งไม้เนาะ
แม่น
ผมมันได้เป็นซอส ดอกกระเจียว
แซ่บได้พี่น้องดอกกระเจียวเอาไปกินกับป่นปลา
ปลาปลาปลามาเอาแน่ปลานี่
มันบกคมดอกกระเจียวขาว
ยังสองคู่นี่40ก็ขายนี่เด้เด้เด้ เอาแน่ปลาเด้นี่40นี่ เอาบ่นาง
อยากได้อึ่งพี่แหละ
อยากได้ก็เอาโล 140,000 140,000โลหนึ่ง
โลเท่าไหร่ โอ้อึ่งโลหนึ่ง140,000เนาะ
เออ
เอองานก็บอกคน แป๊บเดียวด้วยนะอาหาร
<laughs> โดยโอ้พี่น้องอึ่ง งามอันนี้
บ่เอาบ่นางปลา
ไปยังแล้วพี่
วันนี้เดี๋ยวไปรอเบิ่งอย่างอื่นก่อน เสื้อผ้าก็หลายเด้อพี่น้อง ของกินของใช้
เข้าใจแบบไป
ซื้ออันนี้กันละ เอื้อยถุงหนึ่งเท่าไหร่นี่
38
38เอาอันนี้ถุงหนึ่ง
ใช่ไหม ใช่อยู่ดอก ถือกับคำหันกับใช่อยู่ดอก มันยังมาได้มันบ่ถือกับคำมัน
เอื้อยลูกชิ้นเบิดแล้วบ่
นี่ดิปลานี่แซ่บ
มีแต่ลูกชิ้นปลาบ่ ตัวนี้ลูกชิ้นอิหยังก่อนตัวนี้
เอ็นไก่
เอ็นไก่
ปลาก็แซ่บไปนะ
หมูมีอยู่บ่ ตัวนี้ได้สาเท่าไหร่นี่ เอาถุงหนึ่ง
ไปจ้อยนอกล่ะ
แล้วก็เอาสีเหลืองๆถุงหนึ่ง
ออกให้ยังเขาทางก็บ่เฮ็ดให้มันดี มันก็โพก บ้านโคกพระเฮละเอียดบ่ได้มันก็โพกเฮาบ้านเฮาทางมันนะ
ไก่กระเทียม
ไก่กระเทียมบ่ตัวนี้เขาเอาไปเฮ็ดจะได้กิน
ทอด
ทอดก็ได้
แซ่บๆเลยนะ
บ่เดี๋ยวเอาลองอันนี้
ซื้ออะไรกินก็ได้
เอ้ยบ่เห็นหมอนี่เอ้ยตัวอยากได้จังนิว ลืมถาม อะไรนี่สิ
80หลาติดมัน
ติดมัน80คันสินสดได้สะ
ได้ให้85เอาจะรู้ละ
เอาติดมันโลหนึ่ง
เอาลูกเดียวบ่ลูก
โดย
เอาไง
เอาอย่างเดียว
ขาเงา
เอาตัวบ่
ไป
เดี๋ยว
โอ้
ที่ขายบูได้ไหม เอ๊ะเขาบอกให้เขา
ยิ้มแน่
ทำซื้อเสื้อเลยนะ ซื้อตัวนี้ ไป
ไป20,000ไป30
ไปพี่น้อง จักสิซื้ออีหยังอีกวัน เดี๋ยวรออีกก่อนพี่น้องรออีกก่อนจักหน่อย ปลาก็มีขายหลายนะ เออนิวไซโตว่าตัวอยากกินหมักชมพูเอาบ่ เอาไหมฮัม อ่ะชมพูโลหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
โล10
เอาโลหนึ่ง ปลาพี่น้อง มะฮุ่งโลเท่าไหร่
มาหุงหน่วยหา3หน่วย 10เอาคุงน้ำหมอ
เอาน้ำ โอ้มีหมากไฟค่ะพี่น้อง หามาเงินขึ้นมา
20,000
ใจได้
ขอบใจคือกันนับเบิ่งกันเด้อ
เช้าขายยังกินลูก เช้าขาย
อ่ะฮัม
หน้ามายัง ขนมมัน
เออได้แล้ว อะไรอย่างอื่น พี่น้องตอนนี้ก็ได้ของหลายเติบ ปีใหม่คิดว่าปีใหม่นะสิได้ของหมูสาวนกหน่อยนะจะครบแล้วพี่น้องมีปลามีหมู เนาะของกิน
เรือรัดคือบ่ให้เรา
พี่น้องตอนนี้เขาก็ซื้อของมาหลายแหละ หลายเติบ ซ้ำนี่ก็ถือบัหลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจัดของเขาบ่รถก่อนเด้อ ໂອ້ ໃສ່ບັກນັດໄດ້ ໂອເຄຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ເບິດຢູ່ບໍ່? ຢ້ານປາໂດດນະ. ເຂົ້າປຸ້ນ ດົມຢູ່ບໍ່ນີ້? ຖືດີໆ ຫຳ. ຄາປາເວີຍ. ໂອເຄ.
ໄປດີ.
ຮະ?
ກິນນ້ຳ.
ໄປອົດເອົາມາກິນຢູ່ເຮືອນ ເອົາມາພີ້ໂທລະສັບແຫຼະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊື້ຂອງຮຽບຮ້ອຍ ກໍໄດ້ຂອງກໍຫຼາຍຢ່າງເຕີບພີ່ນ້ອງ ຂອງກິນ ສ່ວນຫຼາຍເປັນຂອງກິນ. ໄປ ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບເມືອບ້ານລະພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ຖ່າຍຄລິບດີໆເດີ ຖືກ້ອງໃຫ້ດີໆ ໃຫ້ມັນເຫັນມຸມກ້ອງດີໆ. ດຽວເອື້ອຍອວຍລົດ ເຫັນຫົນທາງ ເຫັນມຸມກ້ອງ. ໂອເຄ ພໍລະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາແວ່ເອົານ້ອງໂອນພີ່ນ້ອງ. ຫຳໄປເຝົ້າລົດ ຫຳເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ເອົາລູກກະແຈອອກຈາກລົດ. ໂອ້ ລູກກະແຈກໍເອື້ອຍ ມາພີ້ ມາພີ້ ລືມ. ມິນອີ່ຫຍັງເດ ມິນຫ້ອງນ້ຳນີ້ເນາະ. ຍິ້ມນະຕິ ຊິໄດ້ເມືອກັບອາຫະ.
ຕົວໜາວ່າຊັ້ນລະໃຫ້
ຍິ້ມແດ່ ຍິ້ມແດ່.
ຢາກໄປບໍ່ລະບໍ່ ໄປຖື
ອັນນີ້ປ້າລຸງແດ່ຕິລະ. ດີປ້າລຸງ ດີເບິ່ງ
ດີຕິລະ ຊິໄດ້ໄປລະ.
ດີແດ່ຕິ. ເຂົາບໍ່ເອົາເຈົ້າເມືອນຳໄດ້ເດີ ເຈົ້າບໍ່ດີນີ້ເດີ.
ເອົາ ມີໄຂ່ໜ່ວຍໜຶ່ງເດີ.
ໄຂ່ຕົ້ມບໍ່ ຫຼືໄຂ່ດິບ?
ໄຂ່ຕົ້ມ ໄຂ່ເປັດມາ.
ໄປ
ໄປ
ໄປລູກ.
ໄປໄດ້ປະ ລຸກ ລຸກ ໄປຊື້ນົມປະ ໄປ ໄປຊື້ນົມ.
ລົງດີໆ ລົງກ່ອນ ລົງກ່ອນ.
ໄປຊື້ນົມນະ ໄປຊື້ນົມປະ ນົມ ຊື້ນົມ.
ໂອ້ ມາແວ່ເອົານ້ອງອຸ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ໄດ້ໄປຕະຫຼາດບໍ່?
ມາແຕ່ຕະຫຼາດ.
ໄປ ບາຍບາຍພໍ່ແມ່ແດ່ຕິ. ດີປ້າລຸງກ່ອນ ບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນລົດນຳນະຫະ. ວ້າຍ ຍິ້ມເບິ່ງ ຍິ້ມຫຼໍ່ໆໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງແດ່ຫຳ. ອ້ນເອີຍ ຍິ້ມ ຍິ້ມ ຍິ້ມ. ເອົາດີປ້າລຸງເບິ່ງ ປ້າລຸງ. ອ້າວ ເອົາໄປໄວ້ຕິຫຳ ໝາກອັນນີ້ໂຕນີ້ ໝາກຊົມພູນີ້ 10 ພັນ 10 ພັນກໍປະມານ 20 ບາດ ກໍປະມານ 20 ບາດພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນຂອງສາວນົກນ້ອຍຝາກຊື້ເນາະພີ່ນ້ອງ ສາວນົກນ້ອຍຝາກຊື້. ອັນນີ້ຂອງປີໃໝ່ ທາງນີ້ຂອງປີໃໝ່ ທາງນີ້ຂອງສາວນົກນ້ອຍ.
ຈະພາໄປໃຫ້ລູກບໍ່ເດ?
ບໍ່ ຊື້ໄປໃຫ້ນົກ ລູກເອື້ອຍນົກ ຊື້ໃຫ້ລູກກັບແມ່ເອື້ອຍນົກ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ
ກັບໄອເອ
ຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ເຈີກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງຄລິບໜ້າ. ຍິ້ມ ອ້ນຍິ້ມ ແລ້ວກໍບາຍບາຍປ້າລຸງ ບາຍບາຍ. ຍິ້ມເປັນຕາຮັກແດ່ຕິ.
ບາຍ.
ຍິ້ມ ຍິ້ມກ່ອນ. ເອີ ຈຸບປ້າລຸງກ່ອນບາດໜຶ່ງອະ. ຈຸບປ້າລຸງ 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 ຈຸບປ້າລຸງ.